ฉันดวงซวยเป็นไงฉันกันเลย <coughs> ไปดีกว่า โอ้ยวันนี้ก็เป็นโควิด หรือว่าเป็นอะไรนะ โปงลางโอ้ยอะไรวะ วางสวยชะมัดเลย กว่า ซื้อของ <coughs> อืมขอซื้อหน่อยค่ะ มัชเมลโล่มีไหมคะ หมดแล้วค่ะ แล้วตรงนี้อ่ะ เอ้า ซื้อไปหมดแล้ว นี่ไง ไหนอ่ะ ไม่เห็นมีเลย วันนี้ไม่เอามาขายเหรอ นี่ไง อืม เอามาแล้วค่ะ เชิญเอ้ย นี่ไงมัชเมลโล่ เอาสีไหนดีนะ อันนี้อะไรเนี่ย มันหมากฝรั่งเหรอ หมากฝรั่งแทนก็ได้ค่ะ สีม่วง โอเคค่ะ จ่ายตังค่ะ ทั้งหมดสองร้อย เอา ขอเช็คเงินก่อน ไม่มีตังค์ไปไว้ที่เดิมค่ะ ได้ก็ได้ เอาไป วันนี้ทำไมมันดวงสวยเอาตังค์มาเนี่ย เอออย่าเอาอะไรกลับบ้านไว้ตังค์ใครเนี่ย อืมเก็บตังค์ไปสักหน่อยนึง <coughs> มาแล้วค่ะ ขอซื้อ เฮ้ยไหนบอกว่ามัดเมโลไม่มีเหรอคะ นี่มัดเมโลย่าง เอาเอาก็ได้ค่ะ เอามา ให้ตังค์จ้ะ ทั้งหมดสองร้อย เหลืออยู่หกร้อยแปดสิบ อ๋อน่าจะเดินไปทางไหนได้เนี่ย ไม่เห็นมีอะไรจะให้เดินเลย เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ย เฮ้ย ใครทำอะไรเนี่ย เดินไปสะพานลอยดีกว่า กลับต้องกลับยากเย็น ไม่เห็นมีอะไรเลยเขาเปลี่ยนสีตอนไหนเนี่ยว้ายไม่รู้เลยเขาเปลี่ยนสีนานแล้วหรอ โอ้ยไปดีกว่า <coughs> เปลี่ยนสีนานแล้วก็ไม่บอก <coughs> ดูโทรศัพท์ลืมเอาโทรศัพท์มาเอา iPad ไปก่อนนะ โอ้ย ว่า กลับบ้านดีกว่า ฮ่าฮ่ากลับบ้านดีกว่ากลับบ้านดีกว่า กลับบ้านดีกว่า บ้านดีกว่ากลับบ้านดีกว่า ไปแล้ว Hello my memory ปีวิวยาวโลบาวและซุมเรทาโอ้ย ทำไมเราเข้าบ้านมาแล้ว เมียว แกอึอีกแล้วเหรอโอ้อ้ว โอ้ยฉันจะอ้วกจะตายแล้ว อ้าย อะไรให้มันแบบนี้อีกเนี่ย เฮ้ยไปเลยนะไปเลยนะ พูดเลยฉันปวดท้อง ไอ้อะไรเนี่ยไปแล้ว ไม่อยู่แล้วไปตัดไม้แล้ว อีโต้มา ตัดต้นไม้ตัดต้นไม้ เอาไม้ไปทำ เอ่ออะไรนะดังไฟก่อนแล้ว เอาไปดีกว่าทำกองกันไว้ตรงนี้แหละ ทำกองกันตรงนี้แหละ ฮึบ ฮึบได้แล้วโอ้ไฟขึ้นด้วยไอ้ร้อนจังเลย เราเผาต้นไม้หรือไงเนี่ยเหยียบมาอีกนิดนึง บอกช่างมาเหยียบให้ฮึบฮึบฮึบ โอเคพี่ช่างขอบคุณค่ะ เราต้องทำอะไรอีกไหม สงสัยไม่ได้ทำแล้ว ทำไมพ่อแม่เราไปทำงานนานจัง เล่นน้ำร้อนโอ้ยน้ำเย็นจังเลยอ้ายหนาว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 ไปแล้วไปแล้วไปแล้วอ้ายดวงฉันสวยจังเลย โอ้ย โอ้ย สวัสดีเจ้าหมี อย่านะอย่าแกอยากกินต้นไม้ฉัน โอ้ยเห็ดก็น่ากินกระรอกก็น่ารัก เห็ดก็น่ารักเห็ดเอ่อแพะก็น่ารัก นี่เห็ดก็น่ากิน อ่า ทำไมดวงสวยหมดวันเลยอ่ะ เออขึ้นรถดีกว่า เอาขึ้นยังไงเนี่ยทำไมมันขึ้นไม่ได้ <coughs> เอารถพังเลย อะไรวะ ขึ้นรถไม่ได้ อยู่ดีๆรถพังเฉย รถขึ้นยังไงเนี่ย เอ้ยเบี้ยวหมดเลย โอเคไม่พังแล้วสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปกันนะคะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามด้วยนะคะก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย